มันมาตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วแล้ว มาเจอที่เก่าอีกร้านปูน
เคยมาแล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้ว
ใช่หมาเห่าอยู่ ให้โชคบ้านเลขที่
ถูกไหม
ถูก เขาถูกกัน 9 หมู่
อ๋อ
3
ใช่ตัวเดิมแน่เหรอ
ตัวเดิมอะ
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ครับ ประมาณ 30 กิโล
นี่สัญลักษณ์คือตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ5 ปีที่แล้วมาเนี่ยจำได้ใช่ตัวเดิมแน่เหรอ
5 ปีที่แล้วมา ตัวเดิม 50 นิ้ว
50 นิ้ว
กว้าง 45
แต่ที่เห็น 6 ตัวหนึ่ง
เห็นหกตัวหนึ่งแล้ว
นี่
นี่นี่นะ
สามสาม
<laughs>
ปีที่แล้วเขามาที่บ้านนะครับมาที่บ้านนะครับแล้วก็ หมามันเห่าเหมือนเดิม ไอเราก็คิดว่าคนหรือขโมยผลปรากฏว่าพอไฟมาส่องดูก็พบเต่า ตัวนี้แหละมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสัญลักษณ์ของมันมีอยู่ผมทำสัญลักษณ์อยู่จำได้ว่า5 ปีที่แล้วเขามานะครับมาให้โชคด้วยและให้โชคให้ลาภอีกแน่นอน
ครับ
ครับ
เห็นว่าครั้งที่แล้ว ถูกกันทั้ง
ถูกกันทั้งหมู่บ้าน